ภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสภุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
ก็คือเป็นตัวตัวมาห้า
สักเคกาเมจรูเปคิริสิกรตเตจันทลิเควิมาเน
ใช่ไหม
ทีเประเทจะคาเมตรุวนะคหะเนเคหะวัตุมหิ เคเตภุมมาจยันตุเทวาจลทลวิสเมยคะคันทัปปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิรวรวะจนังสาทะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา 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 พุ สาธุสัพพะภุมาเทวโตโรภควาตาปัจจยนามะกายะนาคาโยสัมมนามะกายะนาคียะสัทธพุทธมาเทวตาวานอนสัพพะโยมะนะมะนัง กุมารเทวตัสสกัฏฐะอุปติโยวาปรยัตถตังปฏิโยสังภควาติ ทุ สัพพติมันติโรภัตตพุทธเวตยัสสัตถปเทติ
สาธุ
เกี่ยวใกล้มีเพิ่งว่า จุดนั้นมัน ไม่ใช่มันรู้อย่างไหนมันก็ นำไปคัดไปขวงไป สิ่ง ที่มันมองไม่เห็น มันอยู่ข้างนอก ไม่ให้มันรู้ไม่ให้มันเห็น
เจ้าที่เจ้าทางจั่งซี้บ่ค่ะพ่อ
ภูมิในพวก
อืม
สัมภเวสี
อืม สัมภเวสี
อืมค่ะ
จิตเรเกโยตัสกะปรย
ก็
คล้ายๆวิญญาณอยู่แถว
นามะจิตตะกโรเปเต
อา
ละแวกนี้นะคะ
รติ
ครับ เจ้าพิ
เสนัง
เจ้าที่เจ้าทางไม่น่าจะขัดขวางเนาะ
อืมน่าจะเป็นวิญญาณ
น่าจะเป็นสัมภเวสีหรือว่าดวงจิตนะครับ
เสตังอุปติวัน
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีนะครับ
สวัสดี
ครับ
ผมสวัสดี
ค่
สวัสดี
พ่อหน่องนะครับผม
ะ
ครับ
ครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะงวดนี้นะครับผม คุณพ่อก็ฝันดีแล้ว งวดก่อน สาม ตัวตรงเลยเนาะพ่อ ไปออกต่างประเทศ <chuckles> ก็คือคืนก่อนที่รัฐบาลไทยจะออก
ใช่ไปออกต่างประเทศ
คืนนั้นออกต่างประเทศเนาะพ่อเนาะ
คืนวันที่สามสิบเอ็ด
ใช่ออกต่างประเทศทั้งสามตัว
อืม ครับ คุณพ่อให้ไป เจ็ดเจ็ดสอง
เจ็ด
ใช่
มันออกต่างประเทศ สองเจ็ดเจ็ด
ใช่
อืมค่ะ
สามตัวตรงเลยนะครับ
ใช่
แต่ว่าก็ถือว่าแปลกเนาะพ่อเนาะ ทำไม ทั้งที่ย่าท่านบอกว่า
ใช่บอกว่า
แนวทางรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
นะครับ
นั่น
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะ ขึ้นรถไวไปออกต่างประเทศไวขนาดนี้เนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ใช่
นะครับ
ออกไวมาก
สังเกตมันถูกต่างประเทศมา สี่ห้า งวดแล้วใช่ไหมพ่อ
สี่งวดติด
โอ้ ครับ อืม เป็นเพราะอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ เหมือนมีคนต้อง ต้องการอยู่ออกผลักออก ก็คือออกไว
ใช่
นะครับ
ใช่
อืม
ให้ไปออกอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราก็เลยมาพิจารณาดูว่าเอ้าทำไม เวลาหวยไทยเวลาจะเวลา รัฐบาลไทยทำไมท่านถึง ยัง ยังยังแบบว่า มันปิดปิดหรือว่ามันอะไรหรือว่ามันไม่ใช่หรือว่ายังไงแต่ทำไมเวลาไปพูดไอ้หวยต่างประเทศพูดตัวไหนออกตัวนั้นเนี่ยมันก็แปลก
ครับ
ก็เลยว่าเออหรือว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับพวก เขาเรียกว่าพวกสัมภเวสีนะเราพูดอย่างนี้นะเขารู้หมดทุกอย่างนะ
ค่ะ
อืมครับ
เขารู้แต่สัมภเวสีพวกที่เขามีฤทธิ์มีเดชเขาก็มีเหมือนกันเขาก็เก่งเหมือนกันนะเขาก็เหมือนว่าจะมาปัดไม่ให้มันออกอันนี้นะมันก็มี
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เลยว่าเอ้าไม่งั้นก็ไปไม่ให้เขาแบบว่าเหมือนถ้าปิดอย่างนี้แล้วเขาก็ปิดพูดง่ายๆเหมือนปิดภูมิอะนะปิดไม่ให้เข้ามาไม่ให้รู้ไม่ให้เห็น
ครับ
คือปิดเอาไว้ไม่ให้สิ่งเหล่านี้มารู้มาเห็นขอให้มันเห็นตัวไหนก็ขอให้มันออกตัวนั้นอย่างเงี้ยอย่าให้เอาไอ้สิ่งเหล่านี้มาปิดเอาไว้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยเมื่อกี้อะ
อืม
เหมือนมีแนวปัดออกเนาะ
ครับ
ใช
<chuckles>
อืม
่
ครับ ทีนี้ก็งวดนี้ก็เน้นย้ำกับปู่กับย่ากับสถานที่ตรงนี้นะพ่อเนาะ ขอเป็นรัฐบาลไทย
ใช่ขอเป็นรัฐบาลไทย
ครับ แต่ว่าความฝันคุณพ่อเนี่ย
นี่แหละ
ก็ส่วนใหญ่คุณพ่อโทรไปบอกคนคนนี้ถูกตลอด เป็นต่างประเทศ
อ้อต่างประเทศอันนั้นโทรไป
อืม
สี่ครั้งก็ถูกสี่ครั้งติดกันเลย
อื ม ครับ สงสัยน่าจะดวงสมพงษ์กับคุณพ่อเนาะ ดวงเข้ากันนะครับ
อ่า
งวดก่อนเลขคุณพ่อก็มีไม่กี่ตัวเนาะ ก็เป็นตาออกนะครับ
ใช่
แต่ว่าไปออกต่างประเทศก่อนงวดนี้
ออกต่างประเทศก่อน
ครับ งวดนี้ในลักษณะของความฝัน คุณพ่อฝันยังไงครับ
งวดนี้ฝันว่าก็ยังไม่ถึงสงกรานต์แล้วทำไมถึงได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วก็เขาเล่นกันก็เต็มแล้วเนาะสงกรานต์
ครับ
ที่มันเป็นรถแบบรถปิกอัพอะนะพวกเขาเล่นเขาก็นั่งอยู่ข้างท้ายรถเต็มก็สาดน้ำกันมีเล้าอยู่คนเดียวไปนั่งอยู่กระโปรงหน้ารถนะรถเขาก็ขับเอ้ามันจะไม่ตกรถหรือว่า
ครับ
ไม่รู้ว่าน้ำมาจากไหนก็สาดเข้าไปสาดเข้ามา ทีนี้ก็มานึกได้ว่าเอ้า เอ๊ะฝัน ไม่ใช่ท่านจะให้โชคเลยนะในความฝันเนาะ
ครับ
เราก็แปลกใจหรือว่าท่านจะให้โชคกับรถคันนี้หรือว่าทำไมเรามานั่งอยู่หน้ากระโปรงรถเขาคนเดียวนอกนั้นเขาก็อยู่ท้ายกระบะ
ปกติคนเล่นน้ำจะต้องเล่นนั่งท้ายกระบะเนาะพ่อเนาะ <chuckles>
ใช่ใช่อันนี้ไปนั่งเนี่ยมันแปลกมานั่งอยู่หน้ากระโปรงรถเขาเลยเนี่ย
อืมครับ
นั่งเล่นน้ำทีนี้ก็เลยโยงมาว่าเอ้าไม่ใช่ท่านจะให้หวยหรือว่าอย่างนี้
ครับ อืมครับ
ก็เลยพอตื่นขึ้นมานั่นแหละก็เลยจำได้รู้อยู่ว่ารถคันนี้เป็นรถใครอะไร
ครับ
ก็เลยไปดูทะเบียนรถเขา
อ๋อครับ
นั่นแหละ เนี่ยก็เป็น ทะเบียนรถอันนี้แหละ
นั่งอยู่หน้ากระโปรงรถเลยใช่ไหมพ่อ?
นั่งอยู่ข้างหน้าเลย ถึงว่าเอ้าทำไมมันไม่ร่วงตกลงมานั่งอยู่กระโปรงรถเนี่ยนะ
ครับ
นั่นแหละก็เลยคิดว่าเลยในความที่แบบนิมิตเนาะไม่ใช่ท่านจะให้โชคให้ลาภเออรถคันนี้อะไรอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
ก็เลยไปดู
อืม ทะเบียนรถ
ไปดูทะเบียนรถเขาคือเจ็ดศูนย์สามเจ็ดเนี่ยทะเบียนรถ
อืม
อืม
อ๋อเจ็ดศูนย์สามเจ็ด
ค่ะ
ใช่ เนี่ยทะเบียนรถคันนี้
ทะเบียนรถเต็ม ๆ เนาะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ เจ็ดศูนย์สามเจ็ด อืม ก็เลยเอาลงทั้ง ทั้งหมดไปเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่
หรือว่า
ก็มีเลขสี่สี่สี่ตัวเนาะทะเบียนรถเขา
ครับ
แต่ว่าตัดเลขนี่จะมีแค่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามกับเจ็ดเจ็ดแค่นั้นเด้พี่นิวเพราะว่าเลขสี่ตัวก็มันมันซ้ำกันก็คือเลขเจ็ดนะคะ
ใช่
ครับ
ใช่
ถ้าให้คุณพ่อจับให้ สาม ตัวในส่วนตัวคุณพ่อชอบตัวไหนครับ?
ก็ไล่เลยแหละศูนย์สามเจ็ดเลยแหละ
อืม ศูนย์สาม
ค่ะ
เจ็ด
ใช่
หรือว่าจะเป็น เจ็ดศูนย์เจ็ด อย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมพ่อ?
ใช่แต่อย่างนั้นก็ได้แต่ถ้าไล่
ค่ะ
อืม
เอาตรงๆอย่างที่นิมิตก็เอามันตรงๆอย่างนี้แหละ
ศูนย์สามเจ็ด ใช่ไหมพ่อ?
เอาศูนย์สามเจ็ดตรงๆอย่างนี้ใช่
อื ม ครับ ครับ
ขอให้ท้ายรางวัลที่หนึ่งกันนะศูนย์สามเจ็ด
ครับ
แล้วทีนี้ไอ้เลขล่างหนึ่งเจ็ดก็นิมิตอีก อันที่วันหนึ่งเจ็ดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นิมิตที่เห็นงู เยอะไปหมดเต็มงูอะไรมากมายขนาดนี้ไอ้ทั้งกลัวก็กลัวไอ้มองดูก็กลัวกลัวมันจะมาฉกเรามากัดเราเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่มันมีงูแปลกอยู่สองตัวน่ะที่ว่ามันไม่มันไม่เลื้อยคือเขา ที่เห็นน่ะมองไป
ครับ
ค่ะ
ก็เห็นตัวหนึ่งมันขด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 ไปแล้วหางมันก็ยาวทำเป็นวงกลมมันอย่างว่าเนี่ย
อืม
เป็น
อืม
เนี่ยมันเป็นเลขหนึ่งไทยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วอีกตัวหนึ่งมันก็ มันตั้งด้วยนะตัวตัวเนี้ยไออีกตัวน่ะมันก็เอาหางอยู่กับดินแต่มันตั้งตรงปึ๊กอย่างเงี้ย แล้วหัวมันก็เป๋มาอย่างเงี้ยเป๋มาเหมือนเลขเจ็ดนั่นน่ะ
อ๋อครับ มันแผ่แม่เบี้ยใช่ไหมพ่อ?
ใช่แบบแผ่แม่เบี้ยปกติแผ่แม่เบี้ยก็แค่นี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้มันยาวมาจนเป็นเลขเจ็ดเลยอ่ะ
อ๋อ ครับ
นั่นเลย ก็เลยคิดว่าโอ้อันนี้ถ้าว่าใช่ถ้าว่าให้เป็นปริศนาก็หนึ่งเจ็ดเลยแหละอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ เออ แต่ว่าพ่อฝันแปลกอยู่เนาะ
ใช่เพราะงูเยอะแยะมันก็มี พิสดารแปลกอยู่แค่สองตัวนอกนั้นเขาก็ปกติเขาก็เลื้อยของเขาอย่างนี้เต็มอยู่ว่าเจ้า
เห็นเป็นเลขเจ็ดหนึ่ง
ตัว
ใช่ไหมพ่อ?
ใช่ ตัวแรกเนี่ยขดเป็นเลขหนึ่งเลยแหละยาวงามมาก
อืม หนึ่งเจ็ด
แต่อีกตัวหนึ่งนี่แหละตั้งตรงเปื้อแล้วก็หันไม่แผ่แม่เบี้ยอย่างนี้แต่ก็หันแผ่แบบนี้น่ะแผ่เป็นเลขเจ็ดอย่างนี้น่ะ
อืม ค่ะ
อืม
นั่นเลย เลย
ตัวใหญ่ไหมคะพ่อ
ก็ใหญ่ ใหญ่พอประมาณ ก็ประมาณเนี้ยขนาดนี้อย่างนี้แหละ
อ๋อ ค่ะ
งูนะ
แต่ว่านี่เต็มเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะเต็มพื้น
ใช่แต่โอ้โหเยอะมากงูนี่เยอะจริงๆ
อืม ครับ
เต็มไปหมดแต่มีงูแปลกอยู่สองตัวแค่นี้แหละ
ครับ
นอกนั้นก็เป็นปกติเขาก็เลื้อย นั่นกันไปนั่นกันมา แต่มีแปลกอยู่สองตัวที่ทำไม่เหมือนเป็นตัวเลข
อืม ครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งนั่งนอนขดเป็นเลขหนึ่งอีกตัวหนึ่งชูขึ้น แล้วก็ทำหัวยาวๆมาแบบนี้ให้เป็นเลขเจ็ดน่ะนั่นเนี่ย
เหมือนปู่ท่านมาดลบันดาลให้คุณพ่อฝันหรือเปล่าเนาะ ก็เลยเห็นเป็นเลข
ใช่
หนึ่งเจ็ด เนาะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ
พอเห็นอย่างนั้นก็เลยเราก็เลยตีว่าโอ้หนึ่งเจ็ด
อืมครับ
นั่นแหละ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็เป็นเลขล่างแล้วว่าอย่างนี้นั่นแหละ
อาจจะเป็นเลขล่างเนาะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ แล้วทีนี้มี ก็คือคนในครอบครัวของคุณพ่อเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
ใช่
มาสถานที่ตรงนี้
ใช่
แล้วเห็นเลขเป็นสีแดงเลยใช่ไหมพ่อ?
เป็นสีแดงเลย
เห็น เห็นตรงไหนครับพ่อ?
เห็นกับข้างหน้าแผ่นหินนี่แหละ
อ๋อ
ลอยออกมานะไม่ใช่ว่าอยู่ติดแผ่นหินนะ
ครับ เลขมันลอยออกมาจากแผ่นหินใหญ่ ๆ ด้านหลังใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ใช่เลขลอยอยู่ข้างหน้า
อืม ครับ แล้ว แล้วคน คนที่เห็นนี่เป็น เป็นน้อง เป็นน้องหรือเป็นพี่ของคุณพ่อครับ?
เขาเป็นเป็นคนเป็นน้อง
อ๋อ เป็นน้อง อ๋อ อยู่บ้านนี่อยู่ใกล้ ๆ กับสถานที่ตรงนี้
ใช่ก็เครือญาติกันเนาะใช่
อืม ครับ ๆ เป็นเครือญาติกันนะครับ ก็เลยมาสถานที่ตรงนี้จะมาขอโชคขอลาภ
ใช่
ปรากฏว่าเห็นเลข
ใช่เลขลอยออกมาให้เห็นเขาว่างั้น
อ๋อ ครับ คุณพ่อก็เลยได้เดินไปถามเนาะเมื่อกี้
ใช่
เห็น เห็น อัน เพื่อนเห็นเป็นเลขตัวไหนครับพ่อ?
คนคนคนหนึ่งเห็น สามห้าอีกคนหนึ่งเห็นเจ็ดห้า
อ๋อ
มาสองคนก็เห็นคนละเห็นคนละตัวแต่ก็เห็นเลขลอยออกมาเหมือนกัน
เลขออกมาลอยออกมาเลย
ใช่
นะครับ
ก็เห็นวันเดียวกันด้วย
อืม ครับ นาน นานหรือยังพ่อที่มาเห็นครับ?
อ่า ก็ประมาณสามวันนี่แหละ
อืม สาม วันที่ผ่านมาเนาะ
ใช่
สามห้า อีกคนหนึ่ง เจ็ดห้า
ใช่ เลขแต่เลขนี้ไม่ใช่อยู่ในแผ่นหินนะเลขอยู่หน้าหินลอยออกมาเห็นเป็นตัวอยู่ข้างหน้า
ครับๆอ๋อ
เป็นตัวเลข มันก็แปลกอยู่เหมือนกัน
เป็นสีแดงจึ่งคึ่งเลยใช่ไหมพ่อ?
ใช่
อืม ครับ
ตัวเจ็ดห้าเนี่ยสีแดงแป๊ดเลยเขาบอก ผู้คนผู้ชายที่เห็นน่ะนะเจ็ดห้านี่เขาบอกสีแดงเลยลอยอยู่ข้างหน้าเห็น
ครับ ครับ
เห็นด้วยตาเปล่านะมองดูกับเลขลอยอยู่งั้นแหละเลขเจ็ดกับเลขห้า
อ๋อครับ
ค่ะ
นี่
ๆ แล้วอยู่ดี ๆ ทำไมเพื่อนถึงมาขอเลขครับพ่อ เพื่อนได้ฝัน อะไรอย่างงี้หรือเปล่า?
ไม่ฝันก็เหมือนว่าถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนว่ามาขอปู่ขอย่าตรงนี้ก็เหมือนก็เรียกว่ายังไงล่ะก็อยาก ให้ปู่ให้เนาะจะได้แบบว่าพอมีเงินนะนะจะได้ไปใช้หนี้ใช้สินอะไรอย่างเงี้ยก็มาขอแบบนี้นะ
อืม อ๋อ คร
มาขัอโชคขอลาภอย่างเงี้ยเออ
บๆอยากอยากมีโชคมีลาภ อย่างงี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่อยากมีโชคมีลาภ
อืม ครับ
ทีนี้ก็เลยต้องมา พิจารณาดูเออมาขอแล้วก็เห็นอย่างนี้มันก็แปลกเนาะ
ครับ แต่ว่าเราก็มากันประจำนี่ แอดมินก็ยังไม่ค่อย ไม่เคยเห็นเลยนะครับเนาะ
ใช่
อืม นะครับ
นี่นี่ก็จะไม่เคยเห็นเหมือนกัน ส่วนมากก็เห็นได้แต่แค่นิมิต
ครับ ครับ
แค่นั้นแหละแต่จะมาเห็นเลขออกมาให้เห็นอย่างนี้ยังไม่เห็น
ครับ หรือไม่ก็เป็นอีการ้องทักเนาะ อีการ้องเป็นตัวเลขนะครับ
ใช่ ใช่
ที่แปลก ๆ ณ สถานที่ตรงนี้นะครับผม
อืม
อืม แต่ว่าคนด้านนอกนี่เข้ามาขอโชคขอลาภนี่ เขาว่าได้กันหลายคนเลยใช่ไหมพ่อตรงนี้?
โอ้นายเยอะ บอกไม่ถูกอะอย่างนี้เยอะมาก
ครับ
แต่มันอยู่ที่เขาเรียกว่าอยู่ที่บุญของเขาดวงของเขาเนาะ
ครับ
เขามาเห็นเขาก็ได้แบบนี้แหละแต่ส่วนมากเขาจะไม่เห็นเลขที่เป็นรอยออกมาเขาเห็นเลขที่ ขึ้นกับแผ่นหินเขามองไปเห็นอยู่กับแผ่นหิน
อื ม ครับ
เขาไปซื้อเขาก็ถูกอย่างนี้นานแหละ
ครับ บางคนก็มาจุดธูป
ใช่บางคนก็จุดธูปขอ
ขอ
นะมันจะแบบนี้
ครับ อืม ครับ ยังไงก็เนาะ พ ขอภาวนาปู่ท่านให้ออกเลขที่เห็นกันวันนี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่
นะครับ ขอเป็นรัฐบาลไทย
ขอเป็นรัฐบาลไทย ขอให้เลขออกอยู่ในนี้แหละให้ออกอยู่แบบที่เห็นนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
อืม แต่ว่าเลขออกวันอาทิตย์เลขคุณพ่อก็สวยอยู่ เลขวันอาทิตย์นี่ ส่วนตัวคุณพ่อคิดว่าจะเป็นเบิ้ลหามไหมพ่องวดนี้
เบิ้ลหาม
ครับ
ไม่
อืมครับ
ไม่เป็น
ครับ
ไม่ไม่เบิ้ลแล้วก็ไม่หาม
ครับพ่อ
จะออกเป็นตัว
อืม อื
เป็นตัวเป็นตัวไม่มีเบิ้ลไม่มีหาม
มครับ ครับ หรืออาจจะเป็น ศูนย์สามเจ็ด ที่คุณพ่อชอบก็ได้เนาะ
ใช่
อืม นะครับ เพราะคุณพ่อเนี่ย อาจจับให้ตรงๆเลย ศูนย์สามเจ็ด ในเลขสี่ตัว
ใช่
ศูนย์สามเจ็ด
ถ้าออกตรงๆก็เอาศูนย์สามเจ็ดตรงๆอย่างนี้เลย
นะครับ ครับ
ใช่
หรือว่าถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบแบบของคุณพ่อก็ไปจับตัวอื่นก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ
เรามาคิดดูอ่ะศูนย์สามเจ็ดถ้าจับตรงนี้ออกมันก็เจ็ดสามศูนย์มันก็เลขตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
ค่ะตัวเดียวกัน
มันไม่ได้เลขไปตรงไหนเนาะเออ
อืมใช่ค่ะ
อืมครับ
ก็ดูเนี่ย
หรืออาจจะเป็นเจ็ด
ก็เคยดู
ศูนย์เจ็ด อย่างงี้ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม ครับ
งวดที่แล้วออกอะไรเจ็ดศูนย์ศูนย์
ครับเจ็ดศูนย์ศูนย์
ใช่ค่ะ
อืมดูดิ
อันนี้เป็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ ก็ได้เนาะ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> แปลกๆเลขตัวเก่าทั้งนั้น
ครับ
อัน มื้อนั้น เจ็ดเจ็ดเก้า บ่
อืม เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดเก้า แล้วก็มา เจ็ดศูนย์ศูนย์
ใช่
หรือว่าเจ็ดจะยังอยู่งวดนี้
เจ็ดอาจจะยังอยู่ เหมือน ศูนย์สามเจ็ด ก็ยังมี เจ็ด อยู่นะคะ
ใช่
อืม ครับ ไม่แน่อาจจะเป็น เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด หรือว่า เจ็ดเจ็ดศูนย์ นี้ก็ได้นะพ่อเนาะ
ใช่เป็นได้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
แต่ก็อยากให้มันเป็นเห็นเห็นอย่างเงี้ยก็อยากให้มันเป็นศูนย์สามเจ็ดนี่แหละ
ครับ
เห็นตรงๆอย่างนี้ครับมันออกตรงๆอย่างนี้
ครับ อืม ครับ เพราะว่า
อืม
คุณพ่อในฝันว่านั่งหน้ากระโปรงนี่มันจะไปออก
ใช่
รางวัลเลขหน้าสามตัวได้ไหมพ่อ
อันนี้ก็
ลอตเตอรี่รางวัลละสี่พันเนี่ยครับ
มันก็ไม่แน่เนาะแต่นั่งข้างหน้าเนี่ยแหละแต่นั่งข้างหน้านั่งนั่งแน่นอนแหละนั่งบนฝากระโปรงข้างหน้าเลยแหละ
อืม ครับ นั่งข้างหน้า ครับ
กลัวจะล่วงลงไปจากรถก็กลัวแล้วไปนั่งอะไรอยู่คนเดียว
ครับ
เนี่ยมันมาแปลกตรงที่นั่งอยู่คนเดียวนี่แหละ
อืม ครับผม นั่งข้างหน้านะครับผม
ทะเบียนรถก็เห็นชัดเจน
เนาะถ้าไป
ใช่ ทะเบียนรถไม่รู้ นี่ไปไป ไปหาตามรถคันนี้
อ๋อไป
<laughs> อยากรู้ว่าทะเบียนรถอะไรแต่ในฝันไม่รู้ว่าทะเบียนอะไรหรอก
ค่ะ
ครับ
ในนิมิต
แต่ว่าจำ จำสีได้
ใช่จำสีรถได้จำคนขับรถได้อะไรได้อย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็เลยไปตาม
ค่ะ
ไปตามหาดูว่ารถคันนี้
ค่ะ
อยู่ตรงไหนอะไรตรงไหนก็เลยไปดูทะเบียนรถด้วยความอยากรู้เพราะมันแปลก
ครับ ครับ
ทำไมอยู่ๆเราได้มา นั่งอยู่กับรถคันนี้แล้วก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์
อืม
คนก็เยอะแยะเล่นน้ำสงกรานต์เนาะ
ครับ
แม่น
อืมครับยังไงก็รอลุ้นกันงวดนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเอาปากกาน้ำเงินมาเขียนให้ท่านผู้ชมหน่อย ศูนย์สามเจ็ดนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมถ้าไม่ชอบเหมือนคุณพ่อจับเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผมคุณพ่อส่วนตัวคุณพ่อชอบศูนย์สามเจ็ดนะครับเป็นเลขทะเบียนรถนะครับ
ใช่
โอเคนะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆสำหรับแนวทางวันนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขกันนะ
ก็
ครับ
ครับขอบคุณพ่อครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากๆ
ครับคร
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ั บ
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของคุณพ่อหน่องนะครับเป็นแนวทางความฝันนะครับเป็นเลขทะเบียนรถเนาะเจ็ดศูนย์สามเจ็ดนะครับแนวทางประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกับคุณพ่อในงวดนี้นะครับ ท้ายคลิปนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ